สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้หลายคนจะหยุดนะคะอ่าเดี๋ยว วันหยุดอย่างนี้เป็นฤกษ์งามยามดีของทุกคนเลยนะคะ ที่เรามานะคะ สวดมนต์ทำสมาธิไปพร้อมกันกับตุ่นนะคะอ่าถ้าใครแบบว่านะคะโอ้ยไม่อยากจะแบบว่า เกลียดวันจันทร์เออตุ่นเคยเป็นนะคะเกลียดวันจันทร์รักวันศุกร์ <laughs> ก็คือนะคะวันจันทร์ต้องไปทำงานใช่ไหมคะไม่อยากไปทำงานส่วนวันศุกร์คือเอาทำงานวันสุดท้ายแล้วจะได้หยุดอ่านี่แหละนะคะถ้าใครไม่อยากเป็นอย่างนี้นะคะลองเริ่มนะคะ ใช้กฎแรงดึงดูดศึกษานะคะ ติดตามตุ่นได้แล้วก็นะคะมาสวดมนต์ทำสมาธิกันนะคะเพื่อที่เราจะได้มีชีวิตที่ มีความสุขในทุกๆวันตอนนี้ตุ่นเป็นคนที่รักทุกวัน <laughs> รักทุกวันมากๆรักทุกวันจันทร์วันอังคารวัน พุธวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์รักทุกวันเลยนะคะทุกวันเป็นวันที่มีความสุขมากๆนะคะดูจากนะสีหน้าและแววตาได้เลยนะคะอ่าเราไม่ต้องแบบว่าตายแล้วไม่อยากไปทำแล้วต้องทำอะไรแบบนี้นะคะเราสามารถนะคะเลือกลิขิตชีวิตของเราเองได้เราอยากทำอะไรก็ทำเราอยากกินอะไรก็กินเราอยากนอนเราอยากไปไหนเราอยาก อะไรนะคะทำได้หมดเลย ติดตามนะคะติดตามช่องนี้ไว้นะคะ ก็จะมีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันนะคะ อ่า เริ่มจากนะคะการที่เรากำหนดจิตนะแล้วเราก็มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมนะคะอยู่กับปัจจุบันนะทำอะไรก็ให้โฟกัสปัจจุบันนะคะ ขออนุญาตแชร์ แชร์ไปนะคะ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งทำยิ่งมีอ่านะคะ เคยได้ยินคำนี้ไหมคะยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งทำยิ่งมีนะคะ เรามา สะสมบุญบารมีไปด้วยกันนะคะ บุญน้อยเหนื่อยมากบุญมากเหนื่อยน้อยอ่า สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาสวดมนต์ทำสมาธิกันนะคะ สวัสดีค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาสวดมนต์ เริ่มจากการกราบพระก่อนนะคะระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยนะคะพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสกาเรนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวะขาโตภควตาธัมโมธัมมังนาภัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ มยังพันเตวิสุงวิสุงรัคณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรัคณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงราคณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัพพังอปราทังคมัทเมพันเต อุกาสะทวรัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังคมัทเมพันเต อุกาสะขมามิพันเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวะขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอะกาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทันจตาริปุริสยุคานิอาถะปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ ปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติ คันทัพพานางอาธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโว อินทนามามหาภาลา อิทิมันโต ชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอัตถังสุ ทักขินันจะทิสังราชาวิลูโหตัปปสาสติกุมพันธานางอาทิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโว อินทนามามหพาลา อิทิมันโต ชุติมันโต วันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอัตถังสุ ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานางอาทิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโว อินทนามามหพาลา อิทิมันโต ชุติมันโต วันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอัตถังสุ อุตลัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานางอาทิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโว อินทนามา อิทิมันโต ชุติมันโต วันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอัตถังสุ ปุริมัทธิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิลูหะโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันจาจตุโรทิสาทัททัลละมานะอัตถังสุ สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขรตะเตจันตลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเมตรุวนะคหเนเคหวะถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชละถาละวิสเมยักขคันทัพพนาคา ทิฏฐันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวะนกาโลอะยัมภทันตาธัมมัสสวะนกาโลอะยัมภทันตาธัมมัสสวะนกาโลอะยัมภทันตา ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ